สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาแนะนำสาขาวิชาหลักสูตรใหม่ของคณะบริหารธุรกิจนะคะ นั่นก็คือการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ การจัดการธุรกิจท่องเที่ยวของเรานะคะ ก็ได้เป็นสาขาที่เปิดใหม่ในปี 2564 นี้นะคะ
ที่นี่มีสถานที่ให้ศึกษามากมาย เช่น เกาะไข่ วัดเขาเจดีย์ สะพานหินกบ หาดพระจอม
จบจากสาขานี้สามารถไปประกอบอาชีพเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์ แล้วทำทัวร์ครับ
นี่นะคะหลักสูตรการจัดการการท่องเที่ยวนะคะ ก็ได้ทำ MOU นะคะ ร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ เราสามารถเรียนที่สจลชุมพรและก็ที่มหาวิทยาลัยรังสิตได้ค่ะ แล้วก็จะได้ปริญญา2ใบนะคะ ทั้งที่สจลและก็ที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ แล้วก็จะเรียนโดยที่เราเรียนที่ชุมพรนะคะ3ปี แล้วก็ขึ้นไปเรียนที่กรุงเทพ1ปีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ